จะมีใครกี่คนที่เข้าใจความรู้สึกเราอย่างแท้จริง เข้าใจว่าเรารู้สึกอะไร เข้าใจว่าเราต้องการอะไร และเข้าใจว่าเราผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง แน่นอนค่ะ ไม่มีใครเข้าใจเราได้ตลอดเวลาเท่ากับตัวของเราเอง ใช่ค่ะ และเราจะไปรู้สึกกับคำพูดของคนอื่นที่มีต่อเราทำไม เพราะเขาเองก็ยังไม่รู้จักเราดีมากพอ แค่เราเข้าใจตัวเองว่าเราผ่านเรื่องราวอะไรมา เราไหวแค่ไหน เราทำได้แค่ไหน เราทำได้ดีที่สุดแล้วหรือยัง เท่านั้นก็เพียงพอแล้วหรือเปล่าคะ หากเรายังวิ่งตามคำพูดของคนอื่น คุณค่าในตัวเราก็คงหายไปกับคำพูดของคนอื่น เลือนลางและถูกกลืนกินไปกับการตัดสินใจของคนรอบข้าง และตัวของเราก็จะไม่มีค่าอีกต่อไป จงเดินต่อไปค่ะ เดินไปในเส้นทางที่เรารู้ เรากำหนด และเราทำอย่างเต็มที่แล้ว สู้นะคะคนเก่ง เธอเก่งที่สุดแล้ว หยุดการฟังการตัดสินของคนอื่น และหันมาขอบคุณตัวเองให้มากขึ้น ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรามีชีวิตอยู่ และมีพลังในการต่อสู้ แค่นี้ชีวิตของคุณก็มีค่าที่สุด ขอเป็นหนึ่งกำลังใจที่ให้ทุกคนที่รักตัวเองมากพอ แล้วเราจะจับมือสู้ไปด้วยกันนะคะ